นี่ไง น้ำตกอียิปต์ทุกคน ใครเขาคิดว่าอียิปต์ไม่มีน้ำตก นี่ทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Oasis หรือว่าอุทยานแห่งชาติวาดีรอยาน ก็เป็นขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของอุทยานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ถูกบันทึกเป็นสถานที่ที่แบบจะต้องสงวนประมาณนั้นเมื่อกี้ผมถามไกด์นะครับ เขาบอกว่าอันเนี้ย เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้นกอยู่ เป็นบ้านจำลองที่ว่าคนไฟยูมเวลาเขาสร้างเขาจะสร้างแบบนี้ แล้วก็จะมีรูข้างบนอ่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ รูข้างบนให้นกเข้า จุดแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งก็คือน้ำตก เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ คือน้ำตกมันไม่ได้เหมือนแบบน้ำตกเจ็ดสาวน้อย น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นอะไรอย่างนั้นนะ เขาเป็นอะไรกันอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยทุกคน จริงๆอ่ะมันไม่ใช่น้ำตกเลย มันเป็นหินแบบชั้นๆ แล้วน้ำก็จะไหลลงมา คนเขาเรียกว่าน้ำตก สนุกอยู่คนเดียว